ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เฮียจะพาไป สิ้นเดือนนะฮะ เราจะพาไปร่วมลุ้นสนุกกับช่วง กับแต้มสะสมนะครับ ก่อนที่จะหมดเดือนนะครับผม เฮียก็จะพาไปทุกคนไปชิงโชคนะครับ ด้วยแต้มนะครับ ด้วยแต้มในบัตรนะครับ ก็จะมีวันนี้เฮียจะพาไปใช้แต้มในบัตรนะฮะสองอย่างนะครับในการชิงโชคนะครับ ก็คือแต้มของ Tesco Lotus นะครับ Club Card นะครับผมก็มีอะไรให้ไปชิงโชคบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ Tesco นะครับ ที่จริงแล้วไม่ต้องรอเฮียมา แนะนำให้ก็ได้นะครับ คือเดือนใหม่ของมันก็จะปรับใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ว่ายังไงนะครับผม ก็ขั้นแรกก็คือคลิกแลกแต้มเลยนะครับ กดไปคลิกแลกแต้ม ของมันจะมาทุกวันที่1นะฮะ มันจะเปลี่ยนของใหม่มาเรื่อยๆนะครับผม ก็ตอนนี้นะฮะมีให้แลกก็คือประกันอุบัติเหตุนะครับ ทุน 100,000 บาทนะครับผม ก็แล้วก็จะมี Xiaomi Redmi Note 9 Pro นะครับ สีไว้นะครับ สีขาวนะครับผม ก็จะมีให้เล่น2อย่างที่เหลือก็จะเป็นการบริจาคการแบบ ส่วนลดนะครับ อ่ะงั้นเราเข้าเรื่องของเราเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมี30ใช้30แต้มนะครับในการลุ้นเสี่ยวมี่นะครับอ่ะงั้นเราเริ่มเลยยืนยัน ครับ แล้วก็ปิดนะฮะโอเคอ่ะเหลืออยู่100อ่ะได้อีก2ครั้ง อ่ะปิด ยืนยัน ครับ ปิด ได้อีกไหมอ่ะได้เหรอ ไม่ได้แล้วนะฮะไม่พอคะแนนไม่พอสำหรับแลกขับการนะฮะเราปิดนะครับโอเคครับอ่ะก็ออกนะฮะแล้วก็ถือว่าเราได้ร่วมสนุกละต่อไปนะครับก็จะเป็นของ เอสโซ นะครับ เอสโซ นะ วันนี้นะฮะ Imperial นะครับแจกที่เฮียเคยรีวิวไปนะตอนนี้ประกาศผลแล้วนะครับใครที่ไปร่วมสนุกก็อย่าลืมไปดูว่าเราได้รางวัลอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเขาจะโทรศัพท์มาหาเรานะครับผม โอเคครับงั้นต่อไปเราเข้าเรื่องของเราเลยแล้วกัน เราไปที่ เอสโซ นะครับ เอสโซ นะฮะเราก็แลกของรางวัลเลยนะฮะกดไปที่เมนูแลกของรางวัลนะครับใน LINE นะอันนี้คือเข้าใน LINE ละแล้วก็เข้ามาใน เพจ Official ของ ใน LINE Official ของ เอสโซ Thailand นะครับก็พอเข้ามาหน้านี้แล้วกดแลกของรางวัลเลยครับ ครับพอเราพิมพ์เข้าไปปุ๊บมันจะบอกมาว่าเรามี คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็ไปแลกกดลุ้นนะฮะลุ้น ไดสันอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอขึ้นมามันกลายเป็นบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 10,000 บาทนะครับ10 รางวัลนะฮะรวมมูลค่า 100,000 นะครับก็ เอาเป็น10 สิทธิ์เลยแล้วกันนะเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆละ10 สิทธิ์เลยนะครับ ตกลงนะครับ ก็ 100 คะแนนแลก10สิทธิ์นะครับ แล้วพอเรากดปุ๊บมันก็จะขึ้นมายืนยันให้เรากดตกลงนะครับ กำลังดำเนินการนะครับรอสักครู่นะ ครับผมก็เท่านี้เองนะฮะก็คือคุณใช้ 100 คะแนนแลกสิทธิ์ลุ้นรางวัล10คะแนน10สิทธิ์นะฮะแล้วต่อไปก็คือเราก็ต้องไปดูติดตามผลการจับรางวัลได้ที่ LINE ของ Esso Thailand นะครับในเดือนถัดไปวิธีการดูก็คือว่ามันต้องดูนะถ้าไม่ดูนี่คืออาจจะพลาดรางวัลถ้าเราได้รางวัลนะ สามขีดข้างบนมุมขวาบนเห็นไหมเรากดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่รูปภาพวิดีโอ ไม่มีลิงก์โปรไฟล์ โอ้ไม่มีเลยเดี๋ยว เข้าไปดูตัวประกาศรางวัล เข้าไปดูตรงที่เป็นรูปตัว N เนี่ยนะฮะเป็นโน้ตเนี่ยนะฮะเอาละ ตัวนี้นะครับก็ มันจะบอก ตัว รายชื่อมันจะบอกว่าราคาขึ้นลงเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเลื่อนลงมาเรื่อยๆก็จะบอกว่ารายชื่อเนี่ย มีใครบ้างนะที่ได้รางวัลนะครับก็เข้าไปดูคลิกรายชื่อกันได้นะครับด้านล่างตรงนี้นะฮะ ตัวที่เป็นโน้ตสีเขียวเนี่ยที่เป็นเหมือนแผ่นกระดาษ3ขีดเนี่ยนะฮะข้างบนกดเข้าไปนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาดูประกาศนะครับใครที่เล่นของ Esso Club Smile Club เนี่ยเราจะต้อง Esso Thailand นี่เราต้องมาเช็คเองนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มีการเตือนนะครับหรือโทรศัพท์มาบอก ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ